ไปกันที่รัสเซียกันบ้างค่ะ ยังไงซะก็ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้วลาดิเมียร์ปูตินนะคะ ประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยค่ะ ก็ได้มาออกมาแถลงนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอในช่วงปีใหม่เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะดุเดือดแล้วก็เข้มข้นเนี่ยค่ะ ก็ยืนอยู่แบบนี้นะ แล้วก็มีทหารเนี่ยนะคะ เป็น background เข้มข้นมาก แล้วก็มีการปราศัยเนื่องในวันปีใหม่เนี่ยนานถึง เก้า นาที มีการรายงานว่านี่คือเป็นการแถลงการที่ยาวที่สุด นับตั้งแต่ขึ้นสู่อำนาจเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ก็แสดงนัยยะอะไรบางอย่างเหมือนกันว่าปีนี้รัสเซียเนี่ยเขาจะดำเนินการอะไรพิเศษหรือเปล่า ในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนหรือแม้กระทั่งเนี่ย การเป็นมหาอำนาจเรื่องของการส่งออกน้ำมันคืออะไรก็แล้วแต่คือ เก้า นาทีเนี่ยคือดิฉันเชื่อนะในฐานะที่ติดตามการเมืองระหว่างประเทศหรือบทบาทของผู้นำเนี่ยการแสดงอะไรสักอย่างของผู้นำเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ
ครับ
ของปีนี้เหมือนกันนะคะ
ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังคำอวยพรปีใหม่บางส่วนของปูตินประธานาธิบดีรัสเซียกันไหมครับ
Сердечно поздравляю с наступающим Новым годом всех участников специальной военной операции. Тех, кто сейчас здесь, вот здесь, рядом со мной, кто на передовой и на прифронтовых рубежах, кто проходит подготовку в учебных центрах, чтобы затем вступить в бой, кто находится в госпиталях или, исполнив свой долг, уже вернулся домой.
หลักๆเนี่ยผู้นำรัสเซียเขาก็ยกย่องนะคะทหารที่สู้รบในยูเครนแล้วก็เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมอสโกหรือว่าของรัสเซียเนี่ยดูหน้าตานี่ก็ดุดันนะบอกว่าจะจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็แยกแยะระหว่างความกล้าหาญกับการทรยศและการหักหลังแล้วก็พูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกากับยูเครนด้วยที่ตั้งใจจะมีแผนสันติภาพแต่ปูตินกลับตอบกลับว่านี่เป็นการโกหกเรื่องของสันติภาพนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ทางยูเครนนะครับรวมทั้งชาติตะวันตกเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปูตินนะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยทหารรัสเซียเริ่มที่จะไม่ค่อยอยากไปรบแล้วก็ไม่สนับสนุนสงครามครั้งนี้แล้วนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่เขานำทหารเนี่ยหน้าดุดุเข้มๆหลายๆคนมายืนอยู่ข้างหลังเพื่อเหมือนเป็นการแสดงออกนะครับว่ายังคงได้รับการสนับสนุนจากทหารรัสเซียในการทำสงครามอยู่
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียดูเหมือนว่าจะแนบแน่นมากขึ้นนะคะจากภาพที่มีการอวยพรวันปีใหม่แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์พันธมิตรระหว่างการทางเศรษฐกิจแล้วก็ด้านอื่นๆด้วยค่ะแต่ว่าอย่างนี้เราวิเคราะห์เองเนี่ยคงจะไม่รู้จริงรู้ลึกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์นะคะกับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาวิเคราะห์เรื่องนี้แล้วก็จับตาทิศทางของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็บทบาทของจีนในปี สองพันยี่สิบสาม นี้สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ขาอาจารย์ได้เห็นแล้วแน่นอนนะคะสำหรับการวิดีโอคอลคุยกันระหว่างปูตินกับสีจิ้นผิง ตรงนี้นี่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างสีจิ้นผิงนะครับกับปูตินเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเองนะครับก็เป็น สิ่งที่เกื้อกูลสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมานานนะครับก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่จีนต้องการมากที่สุดนาทีนี้เนี่ยมีอยู่สามเรื่องเรื่องแรกก็คือจีนต้องการพลังงานซึ่งรัสเซียสามารถที่จะตอบสนองได้สองจีนต้องการความมั่นคงทางอาหารซึ่งรัสเซียสามารถตอบสนองได้สามจีนต้องการเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งตรงนี้เองรัสเซียอาจจะยังตอบสนองไม่ได้นะครับแต่ว่าสองในสามของสิ่งที่จีนมีมากที่ต้องการมากที่สุดเนี่ยรัสเซียสามารถตอบสนองได้นะครับและในขณะเดียวกันรัสเซียกับจีนเองก็เป็นพันธมิตรกันอยู่ในหลากหลายเวทีนะครับโดยเฉพาะเวทีที่ต้องจับตามองมากที่สุดก็คือ
อืม
Shanghai Cooperation Organization นะครับหรือว่า เอส ซี โอ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เราจะเห็นทั้งสองผู้นำเนี่ยจะต้องไปมาหาสู่กันนะครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กันครับ
ค่ะ กลับมาที่เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ในช่วงท้ายปีเนี่ยปูตินเนี่ยก็ออกมาพูดถึงวันปีใหม่ แล้วก็กล่าวสุนทรพจน์มากมายนะคะ ค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็แน่วแน่มากๆเลย ตรงนี้อาจารย์จับทิศทางยังไงว่าในปีนี้เนี่ยค่ะ การยกระดับของสงครามรัสเซียยูเครนจะยกระดับมากขึ้นไหม และจะมีทิศทางเป็นอย่างไรคะ
การยกระดับเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อ การที่เซเลนสกี้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาถูกต้องไหมครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินพร้อมกับขีปนาวุธชุดใหม่นะครับที่เป็นโทมาฮอคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ฝ่ายของยูเครนเนี่ยมีเขี้ยวเล็บที่สมรรถนะดีขึ้นนะครับ capability ดีขึ้นและเช่นเดียวกันฝ่ายรัสเซียเองก็คงคงจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้แล้วแหละนะครับดังนั้นสิ่งที่เราคงจะเห็นต่อไปในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คือความรุนแรงเนี่ยน่าจะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ คงยังไม่สามารถที่จะหาทางลงหรือวิธีการที่จะแสวงหาสันติได้นะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมี ข้อเรียกร้องของทางฝ่ายยูเครนไปแล้วนะครับว่าการเจรจาสันติภาพจะเกิดขึ้นได้เมื่อต้องเอาปูตินมาลงโทษนะครับแล้วก็ต้องคืนดินแดนทั้งหมดซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เป็นสิ่งซึ่งรัสเซียไม่มีทางยอมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรัสเซียไม่มีทางยอมตามข้อเสนอของยูเครนเนี่ยการเจรจาก็ไม่เกิดขึ้นและเช่นเดียวกันครับการเจรจาสันติภาพจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องเป็นการเจรจาของสองคู่กรณี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คู่กรณีที่เกิดขึ้นณนาทีนี้ก็คือระหว่างฝ่ายรัสเซียกับฝ่ายนาโต้นะครับเพราะความขัดแย้งครั้งนี้ผมพูดมาตั้งแต่กุมภาพันธ์
อา
สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วว่า
ไม่ใช่รัสเซียยูเครน
มันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืม
แต่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับนาโต้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันได้นาโต้จะเป็นกลไกสำคัญนะครับกลไกสำคัญตรงนี้แน่นอนในนาโต้เองเสียงก็คงจะค่อยๆแตกออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะอย่างล่าสุดเองเนี่ยอดีต
ค่ะ
ผู้นำของเยอรมนีก็คือแองเกลาเมอร์เคล ก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายขึ้นมาจนถึงจุดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะฝ่ายนาโต้เองเนี่ยเป็นฝ่ายยั่วยุมาโดยตลอดนะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ต้องรับผลกับสิ่งที่ต้องทำขึ้นมาในในการที่ผลักเรื่องนี้ออกไปเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงแรกที่ต้องมากำหนดชะตากรรมของนาโต้กันไว้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ยุโรปเองอยู่ในจุดที่ตัวเองเริ่มจะเสียมากกว่าที่ได้ละ ลองนึกถึงภาพนะครับว่าต้องรับผู้อพยพเข้าไปนะครับไปแย่งทรัพยากรภายในประเทศเช่นเดียวกับที่คนของประเทศเนี่ยเสียภาษีแทนที่ตัวเองจะได้ภาษีตอบกลับมาหมดก็ต้องเอาภาษีไปให้ผู้อพยพและในขณะเดียวกันยังต้องเผชิญกับค่าอาหารที่สูงค่าพลังงานที่สูงความไม่แน่นอนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเสียงของฝ่ายยุโรปเนี่ยเริ่มตีกลับนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันบางคนใช้คำว่าเป็นเรื่องของเอ่อ Ukraine war fatigue ครับมันเริ่มอ่อนล้ากับการที่คอยสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องแต่แน่นอนนะครับฝ่ายสหรัฐอเมริกาเองกลับเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะระบายอาวุธเก่าได้นะครับสามารถที่จะ
ครับ
อืม
ขายอาวุธใหม่ได้และยิ่งสถานการณ์ในยุโรปไม่ปกติแบบนี้ยุโรปก็ซื้ออาวุธจากอเมริกาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเช่นเดียวกับพลังงานที่ก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันซึ่งอเมริกาเองก็ขายให้ยุโรปได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นตั้งแต่รบกันมาเนี่ยอเมริกาก็ดูเหมือนกับว่าจะมีแต่ได้กับได้นะครับความช่วยเหลือทางการเงินนะครับที่ส่งเข้าไปให้ยูเครนจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกับอาวุธเนี่ยในระยะยาวยูเครนก็ต้องตอบกลับตอบแทนถูกต้องไหมครับผลประโยชน์ของอเมริกาในยูเครนยังมีอยู่มหาศาลเพราะนั้นฝ่ายยุโรปอาจจะเริ่ม ลังเลแต่ฝ่ายอเมริกายังคงเดินหน้าต่อนะครับในการที่จะสู้รบปรบมือแต่การสู้รบปรบมือสถานการณ์ในยูเครนเองโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาเพื่อเอาชนะรัสเซียได้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอาวุธที่ฝ่ายสหรัฐให้กับยูเครนไปเนี่ยมันเป็นอาวุธเชิงรับนะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ อ
ครับ
ขีปนาวุธ Patriot เนี่ยมันไม่ใช่อาวุธเชิงรุกนะครับเพราะฉะนั้น
ืม
ตรงนี้ก็จะทำให้สถานการณ์ของยูเครนเนี่ยอยู่ในภาวะที่น่าห่วงกังวลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างน้อยที่สุดในช่วงต้นปีนี้เนี่ย ที่อากาศยังคงหนาวเหน็บอยู่เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับเพราะต้องอย่าลืมว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมารัสเซียก็ระดมทำสงครามมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องห่วงกังวลมากกว่านั้นก็คือยังไงก็ตามเราต้องยืนจุดหลักให้ได้นะครับว่าการที่รัสเซียเข้าไปปฏิบัติการทางการทหารในยูเครนเนี่ยถือเป็นเรื่องผิด เพราะอยู่ดีคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปลุกลานอธิปไตยของประเทศอื่นได้ลุกลานบูรณภาพดินแดนของประเทศอื่นได้และต้องมีการทำยังไงก็ได้ให้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่อยู่ดีเราไปสนับสนุนให้กลายเป็นว่าโอเคมาตรฐานใหม่คือคุณมีอำนาจมากกว่าคุณสามารถเข้าไปรุกรานประเทศอื่นได้มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องตีแผ่ความจริงด้วยว่าไอ้การเข้าไปรุกรานเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำยั่วยุต่อเนื่องกันเป็นเวลานานหลายปีมาจากฝั่งของนาโต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะยุติได้อย่างรวดเร็วนะครับยังคงมีความยืดเยื้อต่อไปครับ
อืม
ครับทีนี้ผู้นำชาติตะวันตกหลายชาติก็พยายามที่จะขอให้จีนหรือว่าโน้มน้าวให้จีนช่วยในการกดดันรัสเซียนะครับให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาสันติภาพหรือไม่ก็ถอนทหารออกจากยูเครนอาจารย์มองว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับที่ทางจีนจะออกตัวช่วยกดดันรัสเซียในเรื่องนี้ครับ
ผมคิดว่าจีนพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าใครก็ตามที่เอากระดิ่งไปผูกคอแมวก็ต้องเป็นคนไปแก้กระดิ่งนั่นเองนะครับใครก็ตามที่ไปยั่วยุเสือก็ต้องไปแก้ปัญหากับเสือตัวนั้นเองนะครับแล้วสำหรับจีนเองเนี่ยผมคิดว่าจีนมีวิธีคิดที่ในกรณีนี้คือเหมือนกับอินเดียนะครับเป็นเรื่องไม่กี่เรื่องนะครับที่จีนกับอินเดียมีความคิดเหมือนกันนั่นก็คือ
อืม
ครับ
เราต้องหยุดคิดได้แล้วนะครับว่าปัญหาของยุโรปคือปัญหาของคนทั้งโลก
ค่ะ
เพราะนี่คือปัญหาของยุโรปและปัญหาของโลกตะวันตกที่สร้างกันเอาไว้เองถูกต้องไหมครับและแทนที่จะสามารถเคลียร์ปัญหากันเองได้กลับกลายเป็นต้องให้ใครต่อใครเข้ามารับปัญหานี้ไปด้วยถูกต้องไหมฮะอย่างเช่นโอ้ถ้าอยากจะกดดันรัสเซียก็ต้องไม่ไปซื้อน้ำมันของรัสเซียไม่ไปซื้อพลังงานไม่ไปซื้ออาหารของรัสเซียแล้วกลายเป็นคนในประเทศนั้นๆต้องเดือดร้อนอ่ะคนอินเดียพันสี่ร้อย
อืม
ล้านคนคนจีน พันสี่ร้อย ล้านคนต้องเดือดร้อนจากความที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องอะไรด้วยเลยถูกต้องไหมครับอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนกับจะไม่เป็นธรรมกับเขาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบที่เป็น
ค่ะ
Western centric หรือว่า Eurocentric ที่มองว่าอเมริกากับยุโรปคือจุดศูนย์กลางแล้วปัญหาของอเมริกากับปัญหาของยุโรปคือคือปัญหาของทั้งโลกเนี่ยอาจจะต้องเริ่มเริ่มคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะในกรณีแบบนี้ทุกประเทศต่างก็มีผลประโยชน์ของตัวเองที่ต้องรักษาการไปกดดันให้ประเทศอื่นๆเขาต้องเสียผลประโยชน์เพื่อมาแก้ปัญหาที่พวกคุณก่อไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องแล้วก็อาจจะสามารถกดดันให้คนอื่นทำได้แบบนั้นอีกต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาอยากจะฉายภาพชัดนิดนึงว่าถ้ายุโรปหรือแม้กระทั่งฝั่งอะเยอรมันหรืออะไรก็ตามที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับสหรัฐอเมริกาในการที่จะไปยั่วยุให้เกิดสงครามต่อเนื่องเนี่ยท่าทีของเขาเนี่ยหลังจากนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนคะอาจารย์
ก็คงต้องมีการเจรจากันในหมู่พันธมิตรนาโต้นะครับว่า
อืม
เอ๊ะตกลงจะเอายังไงต่อนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยอำนาจการต่อรองยังคงอยู่ทางฝ่ายสหรัฐถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางยุโรปเนี่ยเริ่มมีเสียงที่สนับสนุนแล้วก็ลดความหวาดกลัวรัสเซียลงนะครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฉันหยุดตรงนี้ดีกว่าแล้วไปใช้วิธีการอื่นๆอย่างเช่นวิธีการในเวทีสหประชาชาติในการที่จะดำเนินการกับชดเชยในสิ่งที่รัสเซียได้ได้ล่วงละเมิดยูเครนไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะใช้วิธีการที่มันเป็นรูปแบบที่มันเป็นกติกาที่ทั่วโลกเขายอมรับได้ถูกต้องไหมครับว่าโอเค
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นรัสเซียจะใช้ชดใช้มายังไงถูกต้องไหมครับโดยที่ขอให้ยุติความรุนแรงของทั้งสองฝ่ายไว้แล้วยุโรปก็สนับสนุนการเดินสู่สันติภาพให้นาโต้คุยกับรัสเซียได้นะครับแล้วมาชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นมาขีดเส้นมาทำอะไรกันเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าครับ
อืม ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะฉายภาพชัดเจนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจับตากันดูว่า
ครับยินดีครับครับ
สองพันยี่สิบสาม นี้จะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าขอบพระคุณอาจารย์ปิตินะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ